วันนี้ก็จะมา เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำกระบอกไม้ไผ่ ใช้สำหรับล่อชันโรงนะครับ กระบอกไม้ไผ่นี้เป็นกระบอกไม้ไผ่ที่แก่ให้แก่เต็มที่นะ แล้วก็ควรจะเป็นไม้ไผ่ที่หนานะครับ อันนี้ผมใช้ไผ่ยักษ์น่านนะครับปลูกเอาไว้เองนะครับ เอามาใช้ทำเป็นกระบอกล่อนะครับ นะก็คือตัดมาตอนมันสดๆนะครับเลือกลำที่แก่นะ แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆนะ เอาไว้ด้านก้นแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ด้านว่างๆนะเพื่อที่จะทำความสะอาด นะแล้วก็ใส่สารทาสารฟีโรโมนลงไปในนี้ใต้ในนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชันยางลงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเผาด้วยแก๊สนะครับกระป๋องแก๊ส นะให้เป็นรอยดำๆตรงนี้แล้วก็เจาะก่อนนะครับแล้วก็เผา เสร็จแล้วก็ทาฟีโรโมนเสร็จก็เอายันชันยางมาป้ายนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปหุ้มด้วยกระดาษไอถุงพลาสติกใสนะครับ พลาสติกใสอย่างนี้นะครับ ทำไมต้องพลาสติกที่มีคุณภาพก็เพราะว่า เราทำเกี่ยวกับน้ำผึ้งชันโรงเนี่ยนะครับหรือถูกตัวชันโรงเนี่ยจะต้องปลอดสารนะครับเพราะเราเอาพลาสติกที่ไม่มีคุณภาพนะก็จะมี สารเคมีจากพลาสติกเนี่ยเข้าไปปนเปื้อนในน้ำผึ้งชันโรงของเรานะครับอันนี้ก็เป็นปัญหากับเรื่องของโรคมะเร็งที่ตามมาในภายหลัง คนไทยเนี่ยอันดับหนึ่ง ของโลกนะครับที่เป็นมะเร็งกันนะครับ เพราะเราไม่ค่อยระวังเรื่องอาหารการกินกันนะครับ แล้วก็พอพลาสติกนี่ใส่เข้าไปแล้วนะครับหุ้มให้ดีนะครับ เอายางรัด เอายางมารัด เอายางรัดนี่เพื่อง่ายการตัดนะครับ รัดให้อยู่อย่างนี้นะครับดึงให้ตึงนะครับ ดึงให้ตึง แล้วตัดขอบออกนะครับ พอตัดขอบไปแล้วก็เอา พลาสติกเหนียว ที่เราได้มาจาก ซื้อของตาม ออนไลน์นะครับเอามาใช้ได้เพราะเหนียวดีนะครับ ขาดยาก เอามาหุ้มเลยนะครับหุ้มลงไปเลย ไม่ต้องไปซื้อพลาสติก อย่างนี้ครับ แล้วก็เอายางมัดอีกรอบนึง นะครับ ยางมัดเลยนะ ง่ายการตัด นะครับ พอเรามัดแล้วเราก็ตัดเลยครับตัดขอบนี้ออก ตัดขอบออก โอเคครับหลังจาก เอาพลาสติกใสหุ้มนั่งข้างในแล้วเอาพลาสติก เหนียวมาหุ้มข้างนอกนะครับเราก็ตัด ได้อย่างนี้แล้วก็เอาเทป นี่พันนะครับพันรอบ นะครับ หลังจาก <coughs> พันเสร็จก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้พลาสติกเหนียวนะครับ ข้างในเป็นพลาสติกใส นะครับหน้าตา แล้วก็เราก็เจาะไปหาสว่านไอ้หาสกรูนะครับสกรูดำ นะครับ เจาะ <coughs> แบบนี้ นะครับสกรูนี้มันจะคมนะ สกรูนี้ครับนะ ใช้สว่าน เจาะนะครับ สว่านเนี่ยขันเข้าไปเลยสว่านตัวเนี้ย ขันเข้าไปเลยครับ แล้วก็หาลวดเนี่ย ผมจะใช้ลวดมัดเหล็ก มันจะนิ่ม มันจะมัดเข้าไปตรงนี้ง่ายครับเนี่ย ตรงนี้ หรือใครมีลวดอะไรก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำเป็นเยอะๆเนี่ยเอาลวดมัดเหล็กนะดีกว่า แล้วก็ ถ้าทำขายทำอะไรก็จะประหยัดหน่อย ถ้าทำใช้เองก็ลวดอะไรก็ได้ครับ หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ครับ แต่เราก็ไป หาที่วางล่อนะ ก่อนจะวางล่อนี่ต้องป้ายยางชันยางไปตรงนี้นะ ชันยางป้ายเข้าไปด้วย ชันยางอย่างนี้นะครับนะ ถ้าใครมีก็หาซื้อเอานะครับ ป้ายเข้าไปตรงปากทางเข้าแบบตรงนี้นะ ป้ายไปเลยนะครับ ข้างในก็มีกลิ่นฟีโรโมนแล้วนะใครมีมากก็ป้ายมาก แล้วถ้าเกิดมีเยอะๆก็ใส่ไปในกระบอกด้วยนะครับ สักเท่าหัวนิ้วโป้งอ่ะเพื่อจะอะไร เพื่อเขาจะได้เอาไปทำ เป็นไอ้ ทำเป็นไอ้อะไร ถ้วยน้ำหวานนะถ้วยน้ำหวานแล้วก็ถ้วยไข่นะครับนั่นแหละ เขาจะได้ไม่ต้องไปหาไกลนะแล้วมันจะพัฒนาไว นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าดมดูจะมีกลิ่นหอมนะครับ เนี่ยหอมมาก หอมชื่นใจเลยกลิ่นของชันโรงนะครับ เนี่ย นะครับเอานะครับเพื่อนๆลองไปทำใช้ดูนะครับ นะ ทำตามผมเนี่ยง่ายนะครับ ไม่ต้องคิด <laughs> ผมคิดมาแล้ว <laughs> กว่าจะคิดได้ก็ใช้เวลานานนะ เพราะที่เขาทำขายเขาไม่บอกเราก็ทำยังไงนะ เราก็ต้องมาดูแล้วก็มาทำอันนี้ก็เป็นดอกไม้ไผ่ยักษ์อันนี้หนักนะครับเนี่ยหนามาก ปลูกไว้ครับถ้าใครมีที่ปลูกไผ่ยักษ์น่านไว้นะครับเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้ สร้างบ้านสร้างอะไรก็ได้ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะ ไปทำเอานะครับ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับ 0891483078 นะครับโทรมาคุยกันได้ นะครับ ปรึกษาฟรีๆได้ครับไม่เป็นปัญหานะครับสวัสดีครับ